สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชม ทุกทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสวนมุมไม้บ้านด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตต้นไม้อัปเดตราคานะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านได้ชมเนาะ ที่สวนผมเองนะครับ แล้วก็มาพบกับ ต้นเล็กๆนะครับเป็น เป็นพืชผักนะครับตัวนี้เป็นผักนะครับตัวนี้กินได้แล้วก็อร่อยนะครับแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะครับก็คือผักหวานบ้านนะครับปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับ ตัวนี้ยอดใหญ่เลยนะครับก็คือสายพันธุ์เขียวใหญ่นะครับ พันธุ์เขียวใหญ่ยอดใหญ่ๆเลยนะครับตัวนี้จะใหญ่กว่าที่เราเห็นตามบ้านนะครับตัวนี้ ครับก็คือกระถางละสิบบาทนะครับ เอ่อไม่ใช่กระถางนะครับ อ่าถุงละสิบบาท พ่อค้ายังดูตื่นเต้นอยู่นะครับเพราะว่า ไม่ค่อยมานั่งไลฟ์แบบนี้นะครับ ก็อาจจะพูดผิดพูดถูกพูดมั่วไปบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับต่อไปนะครับเป็น มันสำปะหลังด่างนะครับตัวนี้ ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ มีน่าจะเหลืออยู่ที่สองต้นนะครับก็ถุงละสามสิบบาทนะครับถุงละสามสิบบาทเท่านั้นนะครับ อ่าอ่าก่อนอื่นนะครับลืมแจ้งค่าส่งเลยนะครับค่าส่งนะครับอยู่ที่ แปดสิบบาทนะครับเริ่มต้นที่แปดสิบบาทแต่ว่าถ้าต้นเล็กๆจริงๆอ่ะหรือซื้อต้นเดียวก็อาจจะหกสิบบาทได้นะครับคือแปดสิบบาทนี้ก็อาจจะใส่ได้ประมาณนี้นะครับ สี่ต้นห้าต้นได้นะครับ รวมกันได้แปดสิบบาทครับถ้าเยอะกว่านี้ก็อาจจะราคาเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้เป็นจำนวนที่ส่ง เอ่อกล่องนะครับถ้าส่งตะกร้าก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับ เอ่อกระถางละห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้วาสนาเก้าชั้นนะครับ ต้นวาสนาเก้าชั้นนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สวยนะครับเขาจะเป็น ไม้ฟอร์มแค่ๆนะครับแล้วก็จะโตค่อนข้างช้านะครับ กระถางละห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะเป็นนะครับลิ้นมังกรนะครับ ลิ้นมังกรนะครับลิ้นมังกรแคะนะครับตัวนี้ใบเขาจะสีเขียวๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับ มีสองกระถางนะครับ น่ารักมากครับ ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นอ๋อตัวนี้ด้วยครับ ตัวนี้ ก็ห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับ ตัวตัวนี้จะเป็นสีเทานะครับ แล้วก็มีขอบสีเหลืองๆนะครับ สีเทาขอบเหลือง แล้วตัวนี้จะเป็นสีเหลืองขอบเขียวนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ บางตัวผมก็จำชื่อไม่ได้เนาะครับ แต่ว่าเขาสวยน่ารักครับ แล้วก็จะมีอีกนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับ ลิ้นมังกรนะครับ ลิ้นมังกรใบเกลียวๆนะครับ ตัวนี้ก็แคะเช่นกันนะครับ แต่ว่าเขาอาจจะสูงได้ประมาณห้าสิบเซนนะครับ เอ่อแอดไลน์มาดู มาดูได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ที่หน้าจอนะครับ สามารถนำเบอร์ add ไลน์มาได้เลยนะครับ ลิ้นมังกรตัวนี้ราคาอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับ เกลียวเกลียวแบบนี้เลยนะครับ สวยมากนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับ โชคเก้าชั้นนะครับ มีหลายกระถางนะครับห้าสิบบาทเลยนะครับ มีหลายกระถางนะครับ ใครต้นสนใจต้นไหนก็แคปหน้าจอมาได้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ไม่ด่างนะครับ เป็นไม้เขียวนะครับใสน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะครับ สามารถนำไปตั้งโต๊ะทำงานนะครับ หรือว่านำไปตั้งในบ้านได้นะครับ เป็นไม้ฟอกอากาศ แต่ว่า ให้เอาออกมารับแสงด้วยนะครับ เพราะว่าเขาต้องการสังเคราะห์แสงนะครับ เอามารับแสงอาทิตย์ละ สองสามครั้งนะครับ แล้วก็ เอ่อนี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ยังไงก็ add ไลน์ add ไลน์มาดูเพิ่มเติมเลยนะครับ จะได้ดูชัดเจนขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับ นะครับ แต่ละต้นก็จะทรงใบ ไม่ไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับก็จะเป็นนะครับเปปเปอร์นะครับเปปเปอร์หน้าย่นนะครับ น่ารักมากครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ กระถางละห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เอ่อเป็นไม้ต้องดินโปร่งๆหน่อยนะครับ แล้วก็แดดรำไรนะครับ แล้วก็ไม่ชอบน้ำมากนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะ ตายได้นะครับ ถ้าแบบให้น้ำเยอะจนเกินไป ตัวนี้สีเขียวนะครับ เขียวสวยมากครับ มีสองกระถางนะครับ สวยมากครับ แล้วก็ตอนนี้จะเป็นสีเงินเงิน พุ่มสวยมากฟูๆเลยนะครับ นะครับ กระถางละห้าสิบบาทนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นนะครับ เศรษฐีรับเงินนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเศรษฐี รวยเงินนะครับ หรือบางพื้นที่เขาก็เรียกเงินเงินเงินนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นใบแหลมๆแบบนี้นะครับ กอฟูๆแบบนี้เลยนะครับ สวยมากครับ กระถางละห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นนะครับ อันเอ่อ แสงเงินแสงทองนะครับ แสงเงินแสงทองนะครับ ตัวนี้ก็กระถางละห้าสิบบาทนะครับ ฟอร์มกอสวยๆเลย ตัวนี้ก็สีชมพูนะครับ บางคนก็เรียกสยามสยามออร่านะครับ ครับตัวนี้จะออกชมพูนะครับ ตัวนี้จะออกสีแดงๆนะครับ สวยคนละแบบนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับเสน่ห์จันทร์โกเมนห้าสิบบาทนะครับ ห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับ กระถางสี่นิ้วนะครับ แล้วก็จะเป็นพลอยชมพูนะครับ ชมพูหวานๆแบบนี้เลยนะครับ เอ่อต้นนี้นะครับเสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับ ต้นใหญ่ๆนะครับ ไซส์นี้นะครับ ราคาที่แปดสิบบาทนะครับ เพิ่มเงินสามสิบบาทจะได้ไซส์นี้เลยนะครับ แต่ว่าเป็นไม้จัดสวนที่สวยชนิดที่สวยอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้ แนะนำเลยเป็นไม้จัดสวนที่สวยนะครับ นี่นะครับต้นที่สองนะครับ แปดสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับ อ่าแล้วก็จะเป็นนะครับไว้ไว้วิสาทนะครับ ตัวนี้เขายังไม่กัดสีนะครับ กระถางละห้าสิบบาทนะครับ ตอนนี้มีลายแล้วนะครับ มีลายด่างมาแล้วนะครับ เป็นตระกูลฟิโลนะครับ เป็นไม้เลื้อยนะครับ ตัวนี้กระถางละห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับ พ่อค้าไม่ได้เตรียม มาดีเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยในความวุ่นวายมาก ตัวนี้นะครับแล้วก็เฟิร์นใบเงินนะครับ ตัวนี้ห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับ ห้าสิบบาท สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเฟิร์นพลาสติกครับ ตระกูลเฟิร์นเขาจะชอบอากาศชื้นนะครับ แล้วก็ ไม่แดดนะครับ ตัวนี้เป็นไม้แดดน้อยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไผ่ทางช้างเผือกนะครับ กระถางละห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับ สวยมากครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไผ่ไผ่ฟิลิปปินส์นะครับ ใบเขาจะลายๆนะครับ กระถางละห้าสิบบาทครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกุมารทองเรียกทรัพย์นะครับ กระถางละห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับ มีอยู่ทั้งหมด สามกระถางนะครับ ชัดเจนไหมครับ ถ้ายังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเล็บคุดด่างนะครับ เล็บคุดด่างนะครับ ตัวนี้ตัวใบใหญ่ ตัวนี้ตัวใบแคะนะครับ ฟอร์มน่ารักนะครับ กระถางละห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับ ใครสนใจแค่ต้นไหนก็แคปหน้าจอมาได้เลยนะครับ หรือว่า แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมได้นะเป็น อ่าบีโกเนียนะครับบีโกเนียสวยๆเลยนะครับ กระถางละหกสิบบาทนะครับบีโกเนีย คือเขาจะเป็นใบแบบนี้นะครับ แล้วก็หลังใบ สีแดงๆนะครับ ที่สำคัญดอกสวยมากครับ ดอกสีชมพูหวานๆเลยนะครับ ถ้าเขาแบบว่าเต็มกระถางนะครับ ใส่กระถางใหญ่ๆครับเขาจะ กอเขาจะฟูๆแล้วก็ดอกดอกเยอะมากครับ สวยมากครับตัวนี้ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ ราคาที่หกสิบบาทนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น เศรษฐีโพทองนะครับ ใบสีเหลืองๆแบบนี้เลยนะครับ ต้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ กระถางละห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น พาไลโซนะครับ พาไลโซ อ่าตัวนี้นะครับก็คือ ต้นใหญ่แล้วก็พร้อมเลื้อยนะครับก็คือเขาใบ ใบจะใหญ่ขึ้นมากเลยนะครับไม่ได้ไปถ่ายในโรงเรือนให้ดูนะครับ ใบที่ในโรงเรือนอีกของผมที่หนึ่งก็คือ ใบยาวมาก ยาว เอ่อประมาณหกสิบเซนได้นะครับ ตัวนี้ราคาที่แปดสิบบาทนะครับ ลายเขาเขาเริ่มกัดลายไปเรื่อยๆนะครับ นี่ต้นที่สองนะครับ แล้วก็จะเป็นไม้ตระกูลอโกนิมานะครับ เอ่อมุกเลี่ยมทองนะครับราคาที่ห้าสิบบาทนะครับ ใบเขาก็ใหญ่ๆขึ้นเรื่อยๆนะครับ ห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นอุดมทรัพย์นะครับ อุดมทรัพย์เป็นไม้อโกนิมาเช่นเดียวกันนะครับ ราคาอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้ก็อโกนิมาครับเป็นไม้ตระกูลอโกนิมานะครับชื่อเศรษฐีใหม่นะครับเป็นไม้มงคลเรียกทรัพย์ได้นะครับนิยมปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใบยาวๆแล้วก็กลางใบจะใบใบสีเงินนะครับอันนี้ก็สวยมากเลยนะครับ กระถางละห้าสิบบาทนะ ขออภัยครับหกสิบบาทนะครับ แล้วก็จะเป็นนะครับกวักมรกตดำนะครับตัวนี้ ในไลน์นี้นะครับให้ราคาสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีเลยนะครับเฉพาะต้นนี้นะครับ สองร้อยห้าสิบบาทดำๆแบบนี้เลยนะครับ เขามีหน่อขึ้นมาแล้วนะครับก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดหน่อนะครับอยู่ในนี้นะครับคุ้มๆเลยนะครับราคานี้ แล้วก็จะเป็น นะครับ เอ่อเป็นกล้วยหอมหอมแคะนะครับตัวนี้น่ารักมากเลยนะครับ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เอาไปปลูกเป็นไม้ประดับต้นน่ารักน่ารักแล้วก็ลูกก็กินได้นะครับ ตัวนี้ผมยังไม่เคยเห็นลูกนะครับ เพราะว่าเขาใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่นะครับเป็นไม้เนื้อเยื่อผมเพาะแต่เล็กๆแล้วก็แยกหน่อมาขายนะครับต้นต้นแม่เขาก็ยังไม่ออกลูกนะครับ อันนี้จะเป็นอโลคาเซียนะครับ อ่า ชื่ออะไรเนาะลืมชื่อ โลคาเซีย ผมลืมชื่อ <laughs> เดี๋ยวหาชื่อให้นะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับ เป็นใบกำมะหยี่นะครับ อ่า มีต้นแม่ให้ชมนะครับ ตัวนี้สวยมาก แต่ก่อนราคาราคาแพงมากเลยนะครับ ต้นนี้ สี่ห้าร้อยได้นะครับ ราคา อ่า ไซส์นี้นะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ราคาเดียวกันนะครับ ต้นนี้ก็ราคาเดียวกัน ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นนะครับเสน่ห์จันทร์เงินนะครับ ใบเขาจะสีเงินเงินแบบนี้นะครับ แสง แสงเริ่มเยอะหน่อยแล้วนะครับ นี่ช่วงกลางวัน ราคากระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เสน่ห์จันทร์เงินครับ เนี่ยครับ ต้นแม่ครับ ต้นแม่นะครับ ก็จะใบแบบนี้เลยนะครับ ใบสีเงิน สวยมากครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเอ่อเสน่ห์เป็นพัดโบกริ้วทองนะครับ เป็นพัดโบกริ้วทองนะครับ ใบเขาจะลายลายริ้วแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ปลูกในน้ำได้นะครับ แล้วก็ปลูกแห้งได้ นิยมปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ เป็นไม้เสริม ไม้มงคลนะครับ จะพัดสิ่งดีๆนะ พัดเงินพัดทองเข้ามาในบ้านนะครับ ตัวนี้ ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับ สวยๆแบบนี้เลยใครยังไม่มีนะครับ อ่า ต้อง ต้องได้แล้วนะครับ สวยๆเลย ตัวนี้มีหน่อแล้วนะครับ ต้น ต้นนี้ยังไม่มีหน่อ แต่ว่า อนาคตก็คาดว่าน่าจะมีหน่อแล้วนะครับ ตอนนี้ชำแข็งแรงดีแล้วนะครับ มีสองกระถางนะครับ ไม่รู้ว่าเอาต้นอะไร ยังไม่เอาต้นอะไรขึ้นมา เดี๋ยวเก็บเอาแถวนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นนะครับ เงินไหลมา ใครยังไม่มีเงินไหลมาด่างขาวนะครับ เป็นไม้ยอดแล้วก็มีไม้วางข้อด้วย แต่ว่าใบใหญ่มากเลยนะครับ ตัวนี้กระถางสามนิ้วนะครับ อยู่ที่ราคาสามห้าบาทสามต้นร้อยนะครับ ลายดีๆแบบนี้เลยนะครับ สวยมากครับ อืม น่าจะหมดแล้ว อ่า บางต้นก็ยังไม่แข็งแรงนะครับ ผมเลยไม่ได้เอามาขายเนาะ อันนี้ก็จะมีประมาณนี้ น่าจะหมดแล้ว บางต้นก็ยังไม่สวย อันนี้ออมหน้า ยังไม่มีออมหน้าครับ ใครอยากได้ก็ถ้ามียอดสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวพ่อค้าแถมให้ได้นะครับ ถ้าใครยังไม่มีออมนาคนะครับ ถ้าใครสนใจต้นนี้ออมนาคนะครับ ก็กระถางละยี่สิบบาทนะครับ เดี๋ยวคัดให้นะครับ บางอันก็ไม่ค่อยสวย แต่ว่าชำนาญแล้วแต่เขาค่อนข้าง ไม่ยังไม่สวยนะครับ ที่จริงมีเยอะเลยครับ แต่ว่าไม่ไม่ค่อยสวยนะครับ วันนี้ก็ มีไม้นะครับมาแบ่งปันนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็ แอดไลน์หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สาม สี่ เก้า นะครับ หรือติดตามได้ที่เพจช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ทักไปได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสวนมุมไม้บ้านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ